สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราก็มาพบกับการพูดคุยนะคะกับลูกค้าของเราซึ่งเป็นลูกค้ารายที่สองนะคะที่เราได้ทำการอ่านัดแล้วก็เพื่อมาคุยรีวิวกันนะคะอ่าวันนี้เรามากันที่ทุ่งสงนะคะแล้วก็จะเป็นโรงงานเมืองใหม่กัสทรี
จำกัด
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 มหาชน
มหาชนค่ะ
โอ้มหาชนเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
โอ้
แล้วก็เอ่ออันนี้เดี๋ยวให้พี่เอ๋เป็นคนเอ่อเป็นคนสัมภาษณ์นะคะว่าจะสัมภาษณ์ในหัวข้อเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
ไม่ธรรมดา อ๋อครับก็วันนี้เรามาพบกับพี่เผด็จนะครับผมซึ่งท่านเป็นอ่าผู้จัดการโรงงานที่ดูแลอ่าสาขานี้ที่เป็นสาขาทุ่งสงนะครับเดี๋ยวอ่าลองมาฟังอ่านโยบายที่ที่ที่เขาทำอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับโรงงานนะครับผมครับผม
สวัสดีครับ ผมพเดชนะครับ ผู้จัดการโรงงานเมืองใหม่กัตทรีจำกัดมหาชนสาขาทุ่งสงครับ อ่า บริษัทเมืองใหม่กัตทรีเราผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์ยาง ซึ่งที่สาขาทุ่งสงนี้เราจะมี product มีผลิตภัณฑ์อยู่สอง สองอย่างก็คือน้ำยางข้นแล้วก็ยาง skim block
อืมเป็นสกิมบล็อกนะพี่ครับ
อ่าครับอีกสาขาหนึ่งที่สาขาสุราษฎร์อำเภอพนม ที่นู่นเขาจะมี product อยู่สามชนิดก็คือน้ำยางข้น
อืม
skim block แล้วก็ยาง อี เอ็น อาร์ ครับ
อืม
ซึ่งถือเป็นซึ่งถือเป็น product หนึ่งเดียวมั้งครับในประเทศไทยที่มีผลิต
อ๋อหนึ่งเดียวเจ้าเดียวเลยครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้พิเศษมากๆเลยครับ
อ่าเรารับถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากมาเลเซียครับ
อ๋อประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับผม
ครับผม อ่า ครับผม ซึ่งเขาอาจจะล้ำหน้าเราไปสักเล็กน้อยในเรื่องของการแปรรูปยาง
อ่าฮะครับ
ก็ไม่เป็นไร เราเอา volume เขาว่า
อ่าใช่ใช่
<laughs> อ่า ซึ่ง อ่า ที่โรงงานสาขาทุ่งสงนี้เราก็พยายามปรับปรุง เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งตรวจ อ่า เพื่อจะขอรับรอง ไอ เอส โอ หมื่นสี่พันหนึ่ง แล้วก็
อืม
สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง
อ๋อหมื่นสี่พันหนึ่งนี่ก็น่าจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมพี่
อ่ะ อ่าสิ่งแวดล้อมครับผม
อืมผมว่าน่าจะก็มีโรงงานไม่เยอะนะที่ที่ได้มาตรฐานนี้เท่าที่ผมได้ยินมานะพี่เอ๋ครับ
อ่าใช่ครับเพราะ เพราะไอการจะได้มาซึ่งการรับรอง หมื่นสี่พันหนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อมนี้ คือระบบการจัดการก็ต้องละเอียดแล้วก็ อ่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับชุมชนอ่า
ชุมชนครับ
ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโรงงานน้ำยางข้น ซึ่งที่จะเจอปัญหาก็คือเรื่องของกลิ่น
ครับใช่
ซึ่งซึ่งจะ ค่อนข้างจะมีกลิ่นรุนแรงที่เวลาช่วงฝนตก ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเขาจะจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่มันไม่เป็นที่น่าพึงประสงค์ล่ะพูดง่ายๆอ่าซึ่งการจัดการด้านกลิ่นแล้วก็ด้านระบบบำบัดน้ำเสีย
ครับใช่ครับ
ก็ระบบที่เป็นที่แพร่หลายที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตอนนี้ก็คือระบบ Activated Sludge
อืมหรือตัวย่อก็คือ
อ่าหรือว่าระบบเติมอากาศตามที่
อ่าเอ เอส นั่นเอง
อาร์ เอ เอส เนี่ยที่ที่ทั่วๆไปเรียกกันอ่าซึ่งซึ่งของเรามีมีอยู่แล้วสองบ่ออ่ากำแต่ด้วยว่าเรามีแผนที่จะเพิ่มเครื่องจักรในการผลิตน้ำยางข้นขึ้นมาอีกสี่เครื่อง
อืม
และเผื่อว่าเราอาจจะเพิ่มกำลังการผลิตเนื่องในโอกาสต่อไปข้างหน้า
อืม
ก็เลยมีแผนที่จะปรับปรุงระบบบ่อบำบัดให้อ่าครอบคลุมดียิ่งขึ้น เพื่อเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอ่าอย่างนี้แหละ เราก็เลยมีการทำบ่อเติมอากาศบ่อที่สามขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอ่าระบบการจัดการอ่าเรื่องของอืมการระบบท่อระบบลมระบบเติมอากาศ
อืม
เราก็ใช้บริการของบริษัท Great Oriental
ครับผม
อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้วันนี้โชคดีเลยเราได้มาทดลองระบบการอ่าเติมอากาศอยู่พอดี
อ่า
ค่ะ
ใช่เป็นการ test run นะครับพี่วันนี้ทดทดสอบระบบครับผม
ใช่ครับเป็นการ test run ใช่ครับ ก็หวังว่าอ่าสิ่งดีๆที่บริษัทตั้งใจทำเพื่อชุมชนเพื่อสิ่งแวดล้อมและเพื่อพนักงานของเรา
ครับ
จะจะส่งผลดีต่อหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วน อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ามีคำถามอย่างอื่นอะไรบ้าง
ก็ได้ยินมาว่าที่นี่อะค่ะเหมือนถ้ามีโรงงานอื่นนะคะที่จะสนใจจะเข้ามาศึกษาระบบนี้อะค่ะก็คือโรงงานก็เปิดเปิดรับใช่ไหมคะแบบว่าให้ให้ที่อื่นมาศึกษาดูงานได้ใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับที่ผ่านมาเราเราก็ได้รับการติดต่อเพื่อขอมาดูงานระบบ
ครับ อื
อ่าบำบัดน้ำเสียของเรารวมทั้งเครื่องสกูเพส
ม ครับ
อืม
อ่าที่ใช้รีดตะกอนจากบ่อบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
อ่าจากศรีตรัง
อืม อืมอ๋อ
จากอ่าชัยพร
โอ้ครับ
อ่าจากอ่าถาวร
อืม
อืมครับโอ้
ค่ะ
อ่าอ่าแล้ว
โรงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
แล้วก็วันนั้นจากอ่าที่มากลุ่มของถาวรน่ะเขามากันหลายโรงวันนั้นเขามาเป็นกลุ่มใหญ่
อ่า อืม ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็จะมี
ผมจำไม่ได้แล้วจะสามสี่โรงอ่ะวันนั้นที่เข้ามากับกลุ่มของบริษัทถาวร
อ๋อครับเอา
อืม
ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะอ่า <laughs> เรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์ในวิธีการจัดการใน
อ่า
อืมครับใช่
เราว่าเออปกติบางโรงเขาจะใช้เทคโนโลยีคือเครื่อง decanter
อ่าดีแคนเตอร์
คือซึ่ง decanter ที่ ที่จริงที่นี่ก็เคยใช้ เราเคยใช้เครื่อง decanter เหมือนกัน แต่ด้วยว่าเราเจอปัญหาหลักๆคือสองอย่าง หนึ่งคือเรื่องของค่าบำรุงรักษา
อืมสูงมากใช่
สูงมากสูงมากแล้วก็อะไหล่นี้บางทีมันต้องสั่งมาจากต่างประเทศ เราต้องรอ
อืมรอนาน
รอนานทีนี้ก็นั่นแหละปัญหาหนึ่งละสองคือเสียง เสียงเวลาเขาทำงานนั้นจะมีเสียงดัง
อ๋อเสียงดังใช่ไหมพี่
อืม ซึ่ง
อืม
เหมือนกับเครื่อง screw press ที่เราเอามาใช้ทดแทนเครื่อง decanter เสียงมันจะเงียบมาก เบามาก
อ๋อครับพี่
อ่า แล้วก็อ่าแล้วก็ตั้งแต่ติดตั้งมาปีกว่านี้ เรายังไม่ค่อยพบปัญหาอะไร
อืม
อืมครับ
จะเจอก็คือตัวท่อ <laughs> ตัวท่อตัวท่อที่ว่าป้อนอ่าตะกอนไปเข้าเครื่อง
อ่าใช่
screw press
อ๋อ
ซึ่งด้านในอ่ะมันจะมีเส้นลวดอยู่
อ่าเส้นลวดครับ
ด้วยด้วยว่าน้ำเสียนี่มันมีความเป็นกรดอยู่หน่อยๆมันก็เลยกัดทำให้ลวดตัวนี้ขึ้นสนิมผุพังอืม
มันกัดกันเนาะ อืมครับ
ก็ถือเป็น
เป็น เล็กๆน้อย
อ่าเป็นนวัตกรรมที่เราถือว่าเป็นเจ้าแรกนะในภาคใต้ที่เอามาใช้ก็เลยมีอ่าเพื่อนในกลุ่มโรงงานน้ำยางข้นได้เข้ามาดู
อืม ใช่ในแวดวงเดียวกัน
อ๋อเคยมีโรงงานปาล์มมาดูแล้วด้วยเหมือนกันอืมใช่ใช่
ๆอ๋อปาล์มใช่ใช่เพราะปาล์มก็มีพวกไบโอแก๊สอะไรก็น่าจะใช้ได้นะ
อืม
อ่าเขาโรงงานปาล์มที่อ่า
พี่ กระบี่
ชื่อที่ที่พนมมาแหละที่ติดกับโรงงานนั้นนึกชื่อ
อ๋อพนม อ๋อลาภภักดีมีหลายโรงตรงนั้นเนาะ
ไอ
เยอะปอพาณิชย์
ไอชื่อเดี๋ยวนึกชื่อไม่ออก
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> อ่านั่นแหละอ่าจะเป็น
แต่ผมเดา
ค่ะ
โรงงานปาล์มเข้ามา
อ่า
อืมใช่เพราะว่าทางที่นี่ก็เหมือนเป็นผู้นำเจ้า
อืม เราเป็น
เจ้าแรก
แรกๆเลยใช่
ใช่เจ้าแรกๆ
ค่ะ
ที่ใช้
ที่เราเจ้าแรกที่เอาเข้ามาแล้วหลังจากนั้นก็มีไปติดตั้งเพิ่ม
ครับ
อีกหลายโรงอยู่นะ
อ่าครับใช่ใช่
อืม
เท่าที่สอบถามมาก็ยังไม่มีเสียงสะท้อนว่าเจอปัญหาอะไร
อืม
ครับใช่ใช่
อืม
ถ้าจากที่ฟังมาก็คือมีมีหลายโรงอยู่ที่ว่าเข้ามาดูหน้างานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้อะค่ะสมมุติว่าคือเชื่อว่ายังมีที่อื่นนะคะที่ต้องการจะดูงานแบบนี้อีกแล้วสมมุติว่าถ้าเอ่อทางที่อื่นนะคะต้องการจะเข้ามาติดต่อศึกษาดูหน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อมาที่ที่ผลิตได้เลยไหมคะ
อ่าอ่าได้เลยครับประสานงานมาซึ่งผมก็
อ๋อเดี๋ยวถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ
อ่าแล้วผมก็จะส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแจ้งรายงานไปที่ทางผู้บังคับบัญชาอีกทีหนึ่งว่าเออเนี่ยซึ่งดีอย่างหนึ่งว่าทางผู้บังคับบัญชาของเราแล้วก็บริษัทของเราเป็นบริษัทที่แบบว่าเรา
อ่า
อืม
เราค่อนข้างจะเปิดที่จะแชร์อะไรที่มันดีต่อต่อชุมชนต่อ
เปิดอ่ะ ใช่ใช่
อืมครับ
อ่าต่อสังคมเราก็พร้อมที่จะแชร์ให้อืมใช่
แวดวงอุตสาหกรรมเดียวกันดีมากเลยค่ะพี่
ใช่ใช่
ครับ
ใช่เพราะว่าก็ไม่มีไม่เยอะผมเห็นที่ที่เขาแบบว่ากล้าแบบเปิดเผยเออเผยแผ่อะไรพวกเนี้ยครับ
จะเปิดกว้าง อ่า
สุดท้ายแล้ว
ถือว่าเป็น
จริงๆแล้วในวงการเราที่ผลิตน้ำยางหรือผลิตยางพาราด้วยกันนี้
ครับ ครับผม
เราจริงๆเราไม่ได้แข่งกันเองหรอก
อืมครับ
เรา จริงๆเราควรจะต้องรวมกลุ่มกัน
อืม
อืม
เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วมันจะอยู่กันได้
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
ถ้าเรามัวแต่ อ่าเก็บไอ้เทคโนโลยีหรือว่าโน้ตฮาวความรู้อะไรต่างๆไว้ เราเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้ว อ่าเพื่อนอื่นข้างบ้านอะไรเขาเขายังไม่พัฒนาไปได้นี้มันมันมันไม่เป็นสิ่งที่ดีหรอก
อืมครับเห็นด้วยครับพี่ครับ
อืม ฟังแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะ <laughs> เออ
<laughs> ก็ยินดีนะถ้าเกิดว่าทางบริษัทอ่าในกลุ่มน้ำยาง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะจะเข้ามาขอมาดูงานมามาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีกว่าเออ
อ่า อ่า ใช่ใช่
เพื่อพัฒนาวงการยางของไทยเราอ่ะอืม
ค่ะ แล้วก็วันนี้
อ่าวันนี้ก็ทางผมอ่าเป็นตัวแทนบริษัทเกตโอเอนเต็มก็ต้องขอบคุณทางพี่เผด็จมากๆเลยครับที่ให้พวกเราได้มาถ่ายทำแล้วก็อ่าคอยสนับสนุนทางทีมงานเกตโอเอนเต็มมาตลอดนะครับพี่
ใช่ ได้มาฟังสิ่งดีๆที่พี่เผด็จแชร์ให้
ต้อง อ่าแชร์ใช่ครับผม
<laughs> ยินดีครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ได้เลยฮะขอบคุณมากครับพี่เผด็จครับผม
อ่า ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับ